วันนี้มาอัปเดต ชุดผสมแม่ริมนะครับ ชุดนี้น่าจะไม่พลาดนะครับ พ่อเป็นลูกชายโชคชัยนะครับ แม่เป็นลูกสาวโชคมงคลนะครับ โชคชัย สกลินเทากองบินซุปเปอร์แมน VIP นะครับ แม่เป็น โชคมงคลแม่แดงครับ แม่เบอร์หนึ่ง ของเพชรนำโชคนะครับ พ่อ เป็นลูกชายโชคชัยแชมป์3 ล้าน 3 2สนาม2สมัยซ้อน แม่เป็นลูกสาวโชคมงคลแชมป์เงินล้าน2สมัยซ้อนครับล่าสุดแชมป์4 ล้าน 4ครับ โชคมงคลแม่แดงครับ ตอนนี้ไข่แล้ว2ใบนะครับ น่าจะไม่พลาดนะครับ ลงตัวมากนะครับ ลูกชายโชคมงคลก็เพิ่งชนะล้าน ที่ สนามไก่ทองนะครับ น่าจะเป็นชุดที่ลงตัวครับ ฝากติดตามชุดนี้ด้วยนะครับ ไม่น่าจะพลาดครับ พันธุกรรมเงินล้าน ของแท้แน่นอนครับ อีกชุด ปล่อยผสมนะครับ ลูกชาย เทามังกรจากเพชรนำโชคนะครับเทามังกรหลังเขา ธิดาสวรรค์นะครับ ส่วนตัวเมียเป็นลูกสาวโชคชัยครับ โชคชัย พารวยมณีแดงไฟแช็กนะครับ อย่างบึกเลยครับตัวเมียโครงสร้าง ชุดนี้เป็นชุดทดลองนะครับ ลูกชายเทามังกรกับลูกสาวโชคชัยนะครับ ชุดนี้ก็ไม่น่าพลาดครับ เทามังกรใจลูกมีผลงานมากมายนะครับ ส่วนนี้ หัวเชื้ออีกตัวครับนำมาพัฒนา เทามังกรแม่แดงนะครับ จากเพชรนำโชค รอติดตามครับอีกไม่นานใช้งานได้แน่นอนครับ ดูกับลูกชายเทามังกรนะครับ เทามังกรแม่หลังเขาธิดาสวรรค์นะครับ รอจัดเหมือนกันครับ พัฒนา สายพันธุ์ กัดตีลังนะครับ ยังรอนะครับ ตัวเมียก็สุดสวย ฝากติดตามชุดแม่ริมด้วยนะครับ ชัดเจนครับ นี่นะครับ อีกชุดความหวัง ในนี้เป็น ลูกๆเจ้าเทามังกรนะครับ จากเพชรนำโชค แม่หลังเขา ธิดาสวรรค์ครับ แม่ธิดาเทพส่งไปฝากผสมครับ9ตัว หล่อๆสวยๆทั้งนั้นนะครับ กำลังงามครับ เทามังกรจ่ายลูกสวยครับ ยาวจัดลาด หล่อสวยทั้งนั้นครับ ฝากติดตามด้วยครับ